ครับ สวัสดีครับ นี่ก็พบกับบายแอ Tikmak เช่นเคยนะครับ กับ การทำเกษตรบ้านๆนะครับ การทำเกษตรบ้านๆการมาปรับพื้นที่ใหม่นะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าแล้งนะครับ วัดกันตรง หน้าแล้งนี่แหละครับใครจะมีความอดทน มากกว่ากันนะครับต้นไม้ชนิดไหน จะมีความอดทน มากน้อยเพียงใดนะครับเดี๋ยวเราจะมาชมกันนะครับตอนนี้ก็ วันที่ 7 มีนาคมนะครับ 2567 นะครับ นี่อำเภอ เขา อะไรเอ่ยนึกก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ300 ยอดนะครับอำเภอ300 ยอดนะครับโหเป็นไงครับ พื้นที่นี่คือการ ปรับพื้นที่ถมดินใหม่นะครับนี่ครับเขาก็เอาดินเข้ามาถมนะครับ สังเกตได้ นะครับดินถมใหม่ ดินถมใหม่ก็จะไม่ค่อยมีอินทรีย์วัตถุนะครับ อินทรีย์วัตถุก็จะทำให้พืชเจริญเติบโตดีก็สังเกตได้จากหญ้านะครับ หญ้ายังไม่ค่อยขึ้นเลยนะครับเห็นไหมครับ หญ้าขึ้นน้อยมาก ก็แล้งพอสมควรนะครับ พืชที่ปลูกนำร่องไว้นะครับ ก็ ยังปรับพื้นที่ ยังไม่ดีเท่าไหร่1 ปีผ่านมา1ฤดูฝนนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูพืชกันนะครับ พืชที่ รอดนะครับ และไม่รอดนะครับเกษตร นี่ครับ มะพร้าวนะครับ ต้นตายก็มีนะครับ แล้วก็หญ้าแฝก1กอนะครับหญ้าแฝกก็ยังรอดอยู่ได้นะครับหญ้าแฝกนี่ทนนะครับ ก็ปรับสภาพดินได้ดี ตอนนี้ก็ไทรเกาหลีนะครับ แล้วก็นี่มีต้นประดู่กับต้นค้อนะครับ ติดกัน ก็ยังโอเคนะครับ นี่ครับมะพร้าวอย่างเงี้ยครับมะพร้าวนี่ต้องการแดดนะครับ แต่ข้างๆกันเน้นสะเดานะครับนะครับเพื่อนๆเห็นนะครับสะเดานี่ก็ยังดีนะครับนี่ไผ่นะครับไผ่ก็ ผลิใบนะครับเขาก็เซฟตัวเองนะครับ ต้นนี้น่าจะเป็น สำโรงหรือเปล่าครับไม่แน่ใจนะครับก็ ยังตามฤดูกาลของเขานะครับเขาก็ผลิใบ นะครับ มะพร้าวก็โทรมๆสุดๆนะครับ ถ้าไม่มีน้ำนะครับ ก็แย่พอสมควรนะครับ ที่เราสังเกตได้นะครับนี่ครับ ทนแล้งได้ดีมากนะครับสน ปฏิพัฒน์นะครับโอ้โหนี่ครับ ปลูกระยะประมาณ1 เมตรเลยนะครับชิดกัน แนวกัน ลมนะครับ ไม่รู้ เขาปลูกเป็นแนวกันลมนะครับส่วนนี้ ก็เจ้าของก็ไม่ค่อยได้อยู่เท่าไหร่นะครับก็ พยายามอยากปลูกอยากกินอะไรก็เขาก็เอามาปลูกครับเดี๋ยวเราจะไปดูตรงนู้นนะครับ โอ้นะครับ ที่ทำสแลนนะครับ น่าจะเป็นทุเรียนนะครับ <laughs> เดี๋ยวเราไปเข้าดูนะครับว่า เปอร์เซ็นต์อัตราการรอดจะเป็นยังไงนะครับ ครับ แล้วก็นี่ก็เป็นน่าจะสบู่เลือดหรือเปล่าครับ เป็นพืชประจำถิ่นนะครับ อะไรที่ประจำถิ่นนี่จะอยู่ได้ครับนี่ครับ ทนแล้งดีนะครับ แล้วก็ ประโยชน์ก็ต้องเดี๋ยวไปค้นคว้ากันอีกทีนะครับ เห็นไหมสังเกตไหมครับ ดิน หญ้าอินทรีย์วัตถุที่ขึ้นก็แทบไม่ค่อยขึ้นนะครับ อันนี้เป็นปีแรก ปีสองก็อาจจะ ดินก็อาจจะดีขึ้นนะครับ เพราะเอาดินมาถมใหม่นะครับ มีต้นสแกนะครับ นี่สแก โอ้สแกก็อยู่รอดดีครับอันนี้พืชประจำถิ่น ครับนี่ครับลูกเต็มเลยฤดูการผลิต ดอกออกผลนะครับ สแก เผาถ่านดีมากนะครับ อันนี้เดี๋ยวไปทำพันธุ์ได้นะครับ เดี๋ยวแก่ก็ไปทำพันธุ์นะครับ ริมน้ำ แล้งก็ชอบอยู่ดีนะครับ สแกก็เป็นไม้ทางเลือกนะครับ เป็นไม้ฟืนนะครับไม้ถ่านได้ครับ นี่ครับสังเกต สวนบริพัตรนะครับ ที่เขาปลูกไว้นี่เปอร์เซ็นต์รอด แทบทั้งทุกต้นนะครับ และทุกต้นนะครับ พืชประจำถิ่นไม่ต้องปลูกครับ ขึ้นเองนะครับ น่าจะเป็น สบู่เลือดอย่างที่ว่าแหละครับ ใครมีความรู้ก็คอมเมนต์มาได้นะครับ ก็ช่วยเป็นกำลังใจกันนะครับ กับคนที่เริ่มใหม่ มะพร้าวต้นนี้รู้สึกว่าทรงจะดีหน่อยนึง ก็ได้ร่ม ไม่โดนแดด 100% เพราะว่า เจอต้นสแกช่วยชีวิตไว้นะครับ ด้านนี้ก็ จริงๆแล้วก็ต้องปลูกต้นไม้บล็อก safety ครับ ฝั่งนู้นเขาจะเป็นไม้กินนะฝั่งนี้ก็จะเป็นไม้ป่าเป็นหลัก ก็ผสมกันนะครับ อันนี้ก็เป็นน่าจะเป็นยอป่านะครับ โอ้โหตรงสวยดีครับ ไม้ประจำถิ่นเนื้อ กำพี้นี่จะเป็นสีขาว แก่นจะเป็นสีเหลืองสวยครับ ไม้ตัวนี้ มีอย่าตัดทิ้งนะครับ ผมโอ้โหผมยังชอบเลยครับ สวยนะครับ เนื้อนี่เหลืองเหมือน ขนุนนะครับนี่มะพร้าวนะครับ นี่ถ้าได้น้ำอีกสักหน่อยเขาก็จะไปแล้วนะครับมะพร้าว ก็น้ำที่นี่ก็ ขาดแคลนนะครับบ่อก็ขุดไม่ได้ครับเพราะมันพื้นที่สูงนิดหน่อยเขาพยายาม safety ก็พยายามทำร่องน้ำทำอะไรระบบน้ำนะครับ ช่วยชีวิตเขานะครับ นี่แต่สวนปฏิพัฒน์นี่ครับที่มองเห็นคือเยี่ยมมากครับ อันนี้ก็สะเดา อันนี้ที่เหลืออยู่นะครับ แล้วก็เขาก็ปลูกแฝกเหมือนกันครับ ค่อยๆไล่ครับ ตามงบประมาณที่มีนะครับ ใครมีทำอะไรก็ทำไปนะครับ ก็ใบไม้เนี่ยสิ่งสำคัญครับ นี่ครับก็ปลูกมะม่วงมะม่วงก็ทนแล้งได้ดีนะครับ มะม่วงทนแล้งปลูกได้ก็ผ่านแล้งได้1 ปีก็สามารถที่จะเจริญเติบโตได้ โอ้โหเป็นไงครับ มะม่วงครับ อะไรที่เขาชอบมะม่วงนะครับ ก็คือ นี่ครับ มดนะครับ มาแล้วครับ ต้นนิดเดียวเองครับนี่ครับ จะเป็นอาหารชั้นสูงของเรานะครับ เนี่ยนะครับ บางที่นี่เราไปปลูกเขาไม่อยู่นะครับ เอาไม่ใช่ปลูกนะ <laughs> โทษที <laughs> เอามาเลี้ยงนะครับเขาไม่อยู่นะครับเขาก็จะหนีอยู่ที่อื่น แต่เขามาอยู่เองเนี่ยโอ้โหสุดยอดครับโชคดีครับโชคดี ครับอันนี้เราดูเฟสนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปดูป่าฝั่งนู้นนะครับ อันนี้ก็ มะม่วงเสร็จนะครับนี่บางต้นก็ อันนี้ก็น่าจะเป็นต้นอะไรเนี่ย อาการล่อแร่ไปแล้วนะครับ แตกขึ้นมาใหม่ไม่แน่ใจนะครับ ไม่รู้ถ้ามีน้ำก็รอดนะครับ อ๋อนี่กระท้อนนะครับ นี่กระท้อน กระท้อนก็อยากได้น้ำจังเลย ฉันขอน้ำหน่อยนะครับ นี่ครับ ขอน้ำหน่อย น้ำยังไม่มาครับแล้ง นี่แค่เดือนเมษาเองนะครับ ยังไม่เมษา นี่น่าจะเป็น ลำไยนะครับโหนี่จะได้น้ำก็จะรอดนะครับกลัวไม่รอดนะครับนี่ครับเหี่ยวแล้วเหมือนจะไหม้แล้วนะครับ นี่ลำไย นี่ตายไปก็มีสะเดากลายเป็นขึ้นสะเดาแทนนะครับ นี่ครับเรามาสำรวจแปลงครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นลำไยนะครับ นี่เป็นไม้กิน มีมะม่วงนะครับ ที่ยืนต้นทรงอยู่ได้นะครับมะม่วงไกลๆนู่นเดี๋ยวเราข้ามไปอยู่ฝั่งนี้ อ๋อนี่ครับ นกยุงต้นนกยุงนะครับ อันนี้ก็เป็นทางน้ำไม่ได้เขาลาดต่ำมานะครับ ก็จะเป็นทางน้ำให้น้ำไหลครับ ลงร่องน้ำเขานะครับ อันนี้พื้นที่เดิมอยู่ตรงนั้นนะครับ นี่เขาถมที่กันมา มันก็จะเหลือช่องว่างเขาคงอาจจะเว้นไว้ทำบ่อนะครับ เอาไว้ที่พักน้ำนะครับ ก็ดีครับพื้นที่ต่ำ นี่ก็เป็น นกยุงครับโอ้โห ทนแรงนะครับ นี่เป็นพืชอีกตัวหนึ่งโตเร็วนะครับพืชโตเร็ว นี่ครับ ก็พยายามเอาฟางมานะครับ แต่ก็น้อยมากนะครับ ต้องเยอะกว่านี้นะครับ ก็พยายามติดน้ำติดสปริงเกอร์ แต่ไม่รู้จะทนไหวเปล่านะครับมะพร้าว มะม่วงนี่โอเคครับไปได้ครับ อันนี้ปลูกน่าจะเป็นเพาะเมล็ดนะดูทรงแล้วนะครับ ไม่ใช่ตอนกิ่งเพราะต้นเขาสูงนะครับ ก็รอดนะครับ นี่ก็ฟางใส่ประมาณนี้ก็ อันนี้ต้นอะไรเอ่ยโอ้ไม่แน่ใจนะครับ อันนี้ก็เป็น ต้นจานนะครับอันนี้ต้นจานบางชุมชนบางบ้านอาจจะไม่รู้ว่า ต้นอะไรนะครับแต่ผมเรียกต้นจานนะครับ ดอกทองอะไรเนี่ยครับ โอ้ขนุนก็ทนแรงได้ดีนะครับนี่ครับ เยี่ยมเลยนะครับ ขนุน สงสวยนะครับรอดปีหนึ่งก็รอดได้ทนแรงได้ดีนะครับ ขนุนขอให้พ้นปีหนึ่งปีนะครับ รอดแน่นอน นี่ต้นจานนะครับ ต้นหนึ่งก็โตดีนะครับ เห็นไหมเป็นไม้ทนแรงได้ดีนะครับ เนี่ยไม้ประจำถิ่นอย่าง นี่ก็ต้นจานแกปลูกต้นจาน อันนี้ไม้ประจำถิ่นนี่คือขี้เหล็กนะครับ นี่ดีนะครับ มันขึ้นเองแน่นอนครับ นกกินมาขี้นะครับ แน่นอนแน่นอน เราอย่าไปตัดเขาครับ เอออันนี้ผมไม่รู้นะ เหมือนน่าจะเป็น ดอกแคฝรั่งหรือเปล่าครับ ไม่แน่ใจนะครับส่งคล้ายๆกันนะใครรู้ก็ ช่วยคอมเมนต์หน่อยนะครับ ก็หลักๆก็จะปลูกต้นไม้เป็นหลักนะครับ ในรอดก็รอดในไม่รอดก็รอดกับฟาง มีติดเขาอำเภอ300 ยอดนะครับอำเภอนี้ ใกล้ติดกับโรงโม่หินแปลงนี้ก็คาดว่าน่าจะทำโคกหนองนา ปลูกป่ากันไปเยอะนะครับ ก็พยายามใช้น้ำใช้อะไรช่วย นะครับนี่โซนข้างหลังน่าจะเป็นโซนป่านะครับเพราะว่าปลูกต้นไม้เยอะ แต่ก็ค่อยๆเป็นค่อยไปนะครับอย่าไปนั่นเยอะ ก็ดูบริบทพื้นที่ครับนี่ไม้ประจำถิ่นที่ลงเหลืออยู่นะครับ ที่เขาไม่นั่น นี่เฟสนี้ก็น่าจะถมหมดนะครับ คิดว่าน่าจะถมหมดนะครับ เดี๋ยวไฮไลท์เดี๋ยวไปดูทุเรียนครับแต่ผมยังไม่ดูทุเรียนนะ เดี๋ยวเราพามาดูไม้ป่าก่อนนะครับปลูกไม้ป่าเฟสนี้นะครับ ก็หลายชนิดนะครับที่เขาปลูกทิ้งไว้ ก็มีรอดบ้างตายบ้างไม้ประจำถิ่นนะครับอันนี้ ไม่รู้ว่าต้นอะไรนะครับ ขึ้นดีนะครับ ครับนี่ไม้ประจำถิ่นอันนี้น่าจะเป็นตะเคอ น่าจะเป็นต้นตะเคอยางนานะครับ เรียบร้อยหมดนะครับ คาดว่าจะไม่รอดนะครับถ้าไม่ได้น้ำนะครับ ไม้ป่าหลายๆชนิดก็มาปลูก ดินใหม่นี่ก็อาจจะไม่รอดนะครับ เดี๋ยวก็ต้องดูแลไปสักก็มีนะครับ ร้อนมากครับ เดี๋ยวผมขอไปทางนี้ดีกว่า นี่ครับ นี่ไม้ประจำถิ่นนะครับนี่ครับ นี่ก็ โซนพยุงแกก็จัดโซนนิ่งอยู่นะครับ อันนี้น่าจะเป็นมะค่าโมงนะครับมะค่าโมง อันนี้พยุงน่าจะเป็นพยุงไทยนะครับ อันนี้พยุงไทย ยัง เนี่ยพยุงไทย ถ้าเขารอดปีนึงเขาก็จะรอดครับ ครับ ยังไม่มีพยุงจีนนี่พยุงไทยหมดเลยนะครับ ถ้าเขาพยุงไทยนี่ถ้าโตต้นตรงแต่งดีๆนะครับ ถ้าเป็นดินแห้งแล้งนี่แก่นจะสวยนะครับ แก่นจะสวย สวยแดงดี แต่ถ้าได้น้ำเยอะกำพีก็จะเยอะนะครับ เนื้อก็จะไม่ค่อยแดงนะครับนี่ครับการปลูกโคกหนองนาเราก็ดูนี่ปีแรกนะครับ ปีแรกนี่ครับ นะครับไหน แต่จริงๆเขาไม่ตายนะครับ เดี๋ยวบางทีเขา ทิ้งใบไปสลัดใบไปเพราะว่าเป็นไม้ทิ้งใบ นี่ แล้วเดี๋ยวเขาก็ จะรอดออกมาตอนหน้าฝนนะครับ นี่เป็นไฮไลท์ของสวนเขานะครับ เดี๋ยวเราจะมาดู นี่เขา รักมากนะครับ ก็คือ ทุเรียนนะครับ แล้วก็ อันนี้ test นะครับ ก็ test มีทุเรียน ก็พยายามทำเต็มที่นะครับ ก็ช่วยชีวิตเต็มที่ ก็มีฝรั่งนะครับ น่าจะเป็นกิมจูนะครับนี่ครับทุเรียน ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าจะผ่านพ้น1 ปีไปได้หรือเปล่านะครับ ต้นก็กำลังสวยนะครับ แต่ก็แรงพอสมควร อันนี้ฝรั่งหน้าใบ น่าจะค่อนข้างกลมน่าจะเป็นหงเป่าสือหรือเปล่าครับ นะครับใครมีความรู้ก็ ช่วยกันหน่อยนะครับ ให้หงเป่าสือก็ เจ้าของสวนไม่มาด้วยวันนี้ ไม่หงเป่าสือก็ กิมจูแหละครับสองชนิดนะครับ แต่ดอกเขาก็ใหญ่นะครับ ค่อนข้างใบกลมน่าจะเป็นหงเป่าสือหรือเปล่าครับ นะครับ ก็ มีหลายชนิดนะครับ นี่น่าจะเป็นพฤกษ์ อาจจะพฤกษ์หรืออะไรเนี่ยนะครับ นี่ทนดี ทนแรงได้ดีสองต้นเป็นดอกสวยนะครับ ให้ผึ้งดี นี่ก็พยายาม ตัดแต่งเพื่อจะให้เป็นโคกนะครับ ทุเรียนก็ช่วยชีวิตเต็มที่โดยการใช้สแลนนะครับ สแลน ก็เดี๋ยวมาดูกันลุ้นกันนะครับ ถ้าผ่านพ้น1 ปีนี้ไปว่าเขาจะเป็นยังไงนะครับเขาก็ช่วยชีวิตเต็มที่ ตอนนี้ก็ แตกยอดอยู่นะครับ แต่ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ฟอร์มไม่ค่อยสวยต้นนี้สวยกว่านะครับ ก็ค่อนข้างก็พยายาม งับประงมนะครับ นี่ก็ ใบก็ ขาดและธาตุบางชนิดหรือแรงร้อนนะครับ ก็เดี๋ยวมาวัดกันอีกที นะครับ ปีนี้ก็เอาตามสภาพไปก่อนนะครับ เจ้าของสวนไม่มาวันนี้เราก็ จัดการเก็บคลิปเก็บภาพไว้ก่อนนะครับนี่ครับ นี่ก็พยายามเลียนแบบธรรมชาติทำโคกหนองนาดินก็โอเคนะครับ ต้องปรับปรุงดินใหม่อีกสักหน่อยหนึ่งนะครับ ระยะนี่น่าจะเป็น 5-6 เมตรนะครับ ก็ อันนี้ก็ประจำถิ่นน่าจะเป็น จามจุลีนะครับ ฉำฉาบ้านเรานั่นแหละครับ นะครับมาประจำถิ่น เรามาดูกัน นะครับ ปีเดียว ก็ ต้องดูแลกันไปครับทุเรียนเป็นพืชที่ ต้องการการดูแล นะครับ โอเค นี่เราก็จะจบคลิปกันประมาณนี้นะครับ ครับ ปีแรกปีแรกให้กำลังใจกันครับทุกคนการทำเกษตรนะครับ โอเค สวัสดีครับ ชอบก็กดไลค์ใช่ก็กดแชร์ ขอบคุณครับกับบรรยากาศสวยๆ ขอบคุณครับ